สนับสนุนโดยช่อง MZK CH อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคนจะ อืมไอยอน ไอยอนกาลีเนี่ยเสร็จหมดโอ้โห เปิดแบบพรีเมียมโก นี่แน่ นี่แน่ ตัวไหน ตัวไหน โอ้โห เปิดแบบนี้ ชนะแบบใสๆครับ ใสๆ อือหือเออเออเอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับ และวันนี้นะครับ จะมาเล่นตัวนี่กันเลยนะครับ ก็มีคนขอมานานแล้วนะครับ มาร้อนนะครับ โอเคต้องบอกว่ามาร้อนที่ผมจัดในสาย แทงกึ่ง damage ด้วยครับ แล้วก็ไอเทมใหม่ที่ผมจับนะครับ นี่เลยครับ อันแรกจะเป็นรองเท้าแดงนะครับ ไอ้สองเป็นเกราะ engine นะ ถ้า late game ให้เปลี่ยนจากชิ้นย่อยเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เพราะว่าไอชิ้นย่อยเนี่ย มันก็มี skill ติดตัวเหมือนชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็บวกเกราะสองร้อยสิบนะ โอเค ถามว่าทำไมถึงออกชิ้นย่อยก่อน เพราะว่าจะออกของหลักๆให้เต็มก่อนนะครับ เพราะว่าชิ้นย่อยนี่ก็บวกเกราะสองร้อยสิบละ แล้วก็ชิ้นใหญ่ก็แค่เพิ่มเกราะไปแค่ ร้อยสี่สิบเองนะครับ ซึ่งเพิ่มเกราะมาร้อยสี่สิบอ่ะ เสียตังค์ไปเป็นประมาณพันกว่าเลยนะครับ เพราะว่าไอ้มาลอสเนี่ยไม่ใช้มานานนะครับ โอเค แล้วก็เลยออก The Engine ไว้ตอนหลัง late game ก็ได้นะครับ โอเค อันต่อไปเป็นเกราะ heal นะครับ แล้วก็ต้านทานเวทนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยครับ นี่นะ เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ โอเค ต้องบอกว่าชิ้นนี้นี่ดีมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับไฟเรนทูนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อเราใช้ skill นี่จะแรงเป็นพิเศษเลยครับ แรงมาก แต่ถ้าเลือดศัตรูต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเพิ่มความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสร้อยกันเวทนะครับ โอเค ต้องบอกว่าสายนี้อึดอึดมากนะครับ คือมันอึดแล้วก็ตีแรงมากนะ โอเคเราไปดู rune กันดีกว่านะครับ rune ก็จัดแบบ fighter จะเป็น rune สาย fighter เลยนะครับ นี่นะครับ มีทั้งความอึดแล้วก็ damage นะ พลังโจมตีบวกสิบครับ เกราะบวกเจ็ดสิบเจ็ด พลังชีวิตบวกเจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เออ เจาะเกราะ ยี่สิบห้าจุดหก ความเร็วเคลื่อนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครอยากให้ damage มันเยอะๆ หรือว่าเดินเร็วเนี่ย ก็ใส่ rune มั่วไป ใส่ rune Assassinate เนี่ย สัก เพิ่มมันสักห้าหกก้อนก็ได้นะครับ ส่วน rune สีแดงใส่เป็นนี่เลยนะครับ Golden Body สิบก้อนนะครับ แล้วก็ rune พลังชีวิตใส่ หกก้อนนะครับ แล้วก็ rune Assassinate ใส่สี่ก้อนนะครับ ถ้าใครอยากให้มันแรงหรือเดินเร็วใส่เพิ่มก็ได้นะครับ ส่วน rune นี้นะครับ Great Wall ครับใส่ หกก้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ rune นี้นะครับ โจมตีเจาะเกราะนะครับใส่สี่ก้อนนะครับ โอเค ต้องบอกว่า rune กับไอเทมนี้มีทั้งความแรงและก็ความอึดจริงๆนะครับ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะ ไปกดเลย โอเคเกมเริ่มแล้วครับ ต้องบอกว่าตอนแรกจะเอาระเบิดมาแต่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อหลังโดนล้วนนะครับ เผื่อเพื่อนจะรับ damage ไม่ไหว ก็เลยเอา heal มาครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวหลังเราเนี่ยไม่มี skill หนีเลยนะครับ อิลูเมียแล้วก็ยอนนะ ฉะนั้นผมว่าน่าจะเอา heal มาดีกว่าครับ ช่วยทีมได้เยอะกว่าเนาะ อืม เดี๋ยวเคลียร์ creep ตรงกลางก่อนครับ ต้องบอกว่า rune ที่ผมจัดมานี่เป็นสาย tank กึ่ง fighter นะครับ ก็มีทั้งอึดแล้วก็มี damage นะ แล้วก็ item ก็เป็นสายที่ tank กึ่ง fighter เหมือนกันนะครับ เอ้ย tank กึ่ง damage เออ มีทั้งความอึดแล้วก็ damage นะครับ ซึ่งเรื่อง item เรื่อง rune ผมก็อธิบายไปแล้วนะ มาเตาเตา ต้องบอกว่ามาร้อน ครั้งนี้นี่เถื่อนแน่นอนครับตีแรงอื่นนะ ผมแนะนำนะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงปุ่มบั๊กครับ ใครที่ rune เกาะ rune เกาะอย่างน้อย ไม่ต้องออกไอฮิวนี่ก็ได้นะครับ ไอชิ้นนี้นะ เพราะว่าเราจะไม่มีเกาะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีเกาะก็รู้กันอยู่แล้วนะครับทำไมศัตรูจะตีแรงนะครับ ถ้า rune นะยังบวกเกาะเยอะไม่พอ ก็ไม่ต้องออกก็ได้นะครับ เพราะว่าไอสีไอไอสีเขียวนั่นน่ะบวกแค่เลือดนะ ไม่ได้บวกเกาะครับ โอเค ข้างบนตายกันอยู่นะเมื่อกี้ มังกรใหญ่จะเกิดแล้วครับ เอาเอาช้าง เอาช้าง มา เดี๋ยวเราคอยแก๊งดีกว่านะครับ เมื่อกี้ยอนกับนาคอสก็ตายนะ อ้าว กาลี ดูดเกาะเลยมา เอาดิกาลี เออ ได้อยู่ได้อยู่ ความหิว เออ เรียบร้อย ตายครับ โอ้ไอช้าง ไม่ต้องสนใจมันนะครับ โอเค แบ็กแมนนะ แบ็กแมน ไปละ ไปละ ต้องบอกว่า skill สองของเราเนี่ย ถ้าหลังๆเกมนี้มันดูดเกาะแรงมากเลยนะครับ ถ้าดูด creep creep ยิ่งเยอะยิ่งดูดแรง คิดดู skill สองอ่ะ แล้วอึดอ่ะ แถม rune กับ item ผมจัดเป็นเซต damage มันด้วยครับ damage กึ่งกึ่งแท้งนะ โอเคเดี๋ยวรอให้เพื่อนมาก่อนดีกว่าครับ ให้เพื่อนครบเราเปิดเลยนะ ตีมังกรกันอยู่นี่หว่า ตายแล้วเพื่อนเรายังไม่มาเลย มันเอามันยากครับ โอเค นี่ครับสังเกตนะว่าหลังเราจะแป๊บเดียวตายนะ ซึ่งเราก็ช่วยเยอะไม่ได้ครับ เราไม่มี skill หยุดครับ อ้าวตายอย่างงี้อย่างงี้เสร็จหมด อือหือยังไง อะไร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  โอเคถอยมาก่อนนะครับนครเราก็ตายนะ เดี๋ยวเราเคลียร์คีสักชุดก่อนแล้วก็กลับบ้านนะครับ อย่างน้อยมันก็ดันป้อมไม่ได้ถ้าเราเคลียร์คีก่อนอะ โอเคกลับบ้านก่อน โอเคมารู้สึกว่าต้องการจะสอนนะครับเรื่องป้อมเราได้เปลี่ยนนะ คอยเดินแก๊งคอยเดินกันเพื่อนครับ ดีนะครับที่ผมเอาฮิวมาเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่เอาฮิวมานี่หลังเราจะตายเร็วมากนะครับ ถ้าใครเล่นตัวนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าตัวหลังเราเนี่ยมี skill หนีหรือเปล่าอย่างเช่นสมมติ mage เราเป็นจินน่าอย่างเงี้ยซึ่งจินน่ามันก็อึดอยู่แล้วใช่ปะเราก็ไม่ต้องเอาฮิวมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะ โอเคข้างล่างเป็นกาลีครับ อืมตอนนี้ได้หมดแล้วสดชื่นครับเดี๋ยวตีเต่าก่อน คิวไปสองตัว assist หนึ่งนะ เอากาลีเออ เฮ้ยตรงกลางยังไง คอยเดินแก๊งบ่อยๆครับ ต้องบอกว่าเมื่อเราใช้ skill หนึ่งเนี่ยโดนฮีโร่แล้วเราอย่าเพิ่งไปใช้ skill หนึ่งเนี่ยตี creep นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกียรติสีแดงบนหัวนี่หายไปนะ เพราะว่าการโจมตีของมาลอสเนี่ยเมื่อโจมตีโดนฮีโร่เนี่ยมันจะนี่นะครับ สร้างความเสียหายจริงนะ ข้างล่างกาลีตัวเดียวเฮ้ย โดนไอยอน ได้ไหมได้อยู่นะ ทำได้แค่นี้อะเพื่อนโอเค อืมแบ็กแมน ฮิวก่อนครับฮิวก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนตาย โอเคเดี๋ยวถอยก่อนดีกว่า อืมเพื่อนเราต้องบอกว่ายอนโดนล้วงนะครับ ขนาดเดินอ้อมอ้อมนะยังโดนล้วงเลยนะยอนน่ะ โอ้โหไอ้ช้างมันได้มังกรนะครับ ยอนต้องเดินอ้อมมากกว่านี้ครับ เพราะว่าเดินตรงนี้มันก็อันตรายนะครับโดนล้วงง่ายแป๊บเดียว ผมถึงบอกอยู่เกือบทุกคลิปครับว่าเวลาเล่นให้ยืนเกาะป้อมเอาไว้นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนครับ เริ่มไม่มี กาลีกับเทนด้านล่างใหญ่เลยนะครับ ผมว่าต้องต้องจัดหน่อยแล้ว เพื่อไปบนเหรอ โอเคไม่เป็นไร ไปบนดีกว่าครับ เราทั้งอื่นทั้งมี damage นะ มาข้างบนไอ้แบ็กแมนเสร็จแน่ มันน่าจะหนีไปแล้วนะแบ็กแมนอะปล่อยมันไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่หนีว่ะอ่าแบ็กแมนตายดิเต็มเต็มอืม เออ มาดิเอาเฮ้ยนาคอสตายแล้วเหรอ เร็วจังเร็วจัง ถอยมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์คีก่อนนะ เรามันได้ป้อมกลางนะครับแหมเมื่อกี้นาคอสไม่น่าตายเลยอะจริงๆน่าจะฆ่ามันได้นะครับเปิดเปิดดีขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไรตรงกลางต่อ คอยเดินแก๊งบ่อยๆครับเดี๋ยวเพื่อนตายนะ กลางสาม เล่น fighter กับแทงได้ควร gank บ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ creep เนี่ยมันได้เวลได้เงินก็จริงแต่มันช้าครับ ควรให้ carry เคลียร์แล้วก็ดันดีกว่านะ แล้วเรามา gank โอเคมันมาคุมมังกรหมดแล้วครับ เฮ้ยแบ็กแมนอีกแล้วว่ะ ไอ้แบ็กแมน ไม่รอดหรอกแบ็กแมน มาหน่อยเออหิวแล้วหิวแล้ว เอาหน่อยเพื่อนเอาไม่ได้เหรอ อืมตัว damage เราไม่มาครับ มันไม่เจ็บสักตัวเลยนะ มา เฮ้ยกาลีกาลีเออ เอายังไงยังไง โอเคมาครับ เรียบร้อยไอ้ช้างตายอ้าวแบ็กแมน โดนล้วงหลังครับ ไอ้แบ็กแมน ตายนี่มาล้วงหลังไอ้บ้า เออเอาไอ้เทนอีกคน โอเคติดเรามาแล้วครับ เออ มาดิเทนตายหมดครับตายหมด โอ้โหเดี๋ยวกลับบ้านไปเอาเลือดก่อนนะ โอเคตอนนี้เราน่าจะได้มังกรนะครับ ซึ่งเราก็เสียมังกรมาหลายตัวนะไม่รู้ว่าไม่รู้ทำไม เวลามังกรเกิดปั๊บเพื่อนเราจะตายเออไอ้ช้างไอ้ช้าง อืม เราคอยแก๊งเราคอยคุมก่อนครับ ป้อมบนดันนะเดี๋ยวต้องจัดการอีกสักหน่อยนะ โอเค กลางแบ็กแมนครับ กลางโอ้เยอะเลยกลางน่าจะห้าตัวนะ มันมาห้าตัวละ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับ อืมไอยอนไอยอนกาลีเนี่ยเสร็จหมดโอ้โหเปิดแบบพรีเมียมโกนี่แน่นี่แน่ตัวไหนตัวไหน โอ้โหเปิดแบบนี้ ชนะแบบใสๆครับใสๆอือหือเออเออ เอออะไรช้างอะไรอะไรเมื่อกี้ damage พันสองนะครับ เพราะว่าเราโจมตีแดงโจมตีโดนเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะ skill หนึ่งอ่ะ มันจะเป็น damage จริงครับ สังเกตว่าเวลาเวลาเกจแดงบนหัวเราเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขสีขาวนะ ซึ่งน่าจะเป็น damage จริงนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะ ไอ้ช้างนี่เป็นอะไรมากปะเนี่ยอืม เออเออ โอเคถอยก่อนครับ มันเกิดหมดละ อะไรไอ้ช้างอะไร บอกว่าเราอึดมากครับแถมมี damage แรงด้วยด้วยนะ อืม โอเคมังกรเล็กหน่อย มังกรเล็กแล้วไปคลองเลยดีกว่า โอเคแบ็กแมนอยู่บนนะครับจัดก่อนเลย คงคงไม่รอดแหละแบ็กแมนอะ ไปไหนแบ็กแมน ไปไหนอืม ไม่รอดอยู่แล้วครับเจอแบบนี้ สังเกตเลือดเราที่จะฮิวนะครับ ที่ที่เลือดเราฮิวได้เพราะมีไอ้สีเขียวนี่นะครับ skill ติดตัวของมันคือฟื้นฟูนะ ปึบมา มา ไอ้กาลีกาลีกาลีบางสุด เอออืมแทงก็ตีเจ็บนะ มาเหอะ โอเคเดี๋ยวถอยก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปเคลียร์ creep ก่อน เอ้ยหรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าไอ้สีเขียวนี่ น่าใช่ครับสีเขียวนี่มันช่วยฮิวนะ เพราะว่าเลือดเรานี่เด้งตลอดเลยครับไอ้ถ้าไอ้ตัวเล็กขึ้นแบบนี้นี่คือเป็น skill ติดตัวของไอ้เกาะเขียวนะ อ่าแบ็กแมน โอเคเปิดถอยไปก่อนครับไม่ไหวเพื่อนไม่ครบ เฮ้ยหุ่นยนต์ไอ้บ้าเลยแค่นั้นวิ่งมาซะได้ เอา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 ช้างหิวช้างหิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเริ่มไม่มี ถอยก่อนเลยครับ คือแบบเออคือแบบเพื่อนเริ่มไม่มีไง อือหือ หุ่นยนต์บอกเอากาลีก่อนแหมเมื่อกี้หุ่นยนต์วิ่งโอ้โหเลื่อนนิดเดียววิ่งมากลางวงอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> คือเลื่อนน้อยกลับบ้านไปเอาเลื่อน วิ่งมาใหม่ยังทันนะยังช่วยทันนะเออ โอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปไปก่อนครับไม่ให้มันดันป้อมนะมันฆ่าเราไปมันก็ดันป้อมไม่ได้ครับเอาไอ้ช้างข้าวอีกแล้ว เราอื่นมากครับ กาลียิงฟรี มา คลองเลยไหมคลองเลยไหม จบจบดีกว่าครับ อ่าย้อนย้อนหลงป่าแล้วย้อนย้อนหลงป่าแล้วย้อน มี flicker flicker ช่วยอะไรไม่ได้ย้อน ไปครับแบ็กแมนน่าจะอยู่นู่นนะนี่ไงแบ็กแมน นี่ไงแบ็กแมนนาคอสไปไหนนาคอสมาหน่อยมาหน่อยนาคอสเออ เออไอสัตว์แบ็กแมนตายเลยแบ็กแมนไอ้บ้า ไอ้พวกนี้ไอ้นี่ก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ฝั่งผมอีกแล้วเลือดน้อยๆวิ่งเข้ามา สมควรตายครับเออ สมควรตายไอเทนอีกคนไอเทนอีกคน อือหือ ย้อนย้อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อือหือได้อยู่นะไอ้ย้อนอย่าเพิ่งฟาร์มย้อน มาช่วยใส่ skill ใส่มันหน่อยเออไอ้บ้าเพื่อนเขาบวกอยู่ เอามันยากครับมันเป็นแท้งนะ เอาเทพุ่งว่าวอ่ะ ถอยก่อนก็ได้นะครับ กลับบ้านไปเอาเลือดก่อน มา ตรงกลางยังไงเนี่ยกาลี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แหม ulti ของเรานี่สำคัญมากนะครับ คือเวลาตัวถ้าตัวทำ damage ทีมเรายังไม่อยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะครับ ไอ้ช้างอยู่แถวมังกรเหรอ อืม เออโอ้โหไอยอนมาอย่างนี้ก็ตายเลยครับไอยอน ตายเถอะตายเถอะ เออเออ ฟันหน้ายับอ่ะฟันหน้ายับอ่ะ ทางแคบมาลอสกินขาดครับจะบอกให้ มังกรใหญ่หน่อยมังกรใหญ่หน่อย จบจบได้นะ มันตายแค่สองตัวเองครับ โอเคน่าจะได้อยู่แหละ มา มาเติมละ เอ้ยมันเอา buff คองมาจากไหนวะ ของแซมมันแอบตีคองครับมาเราจบเลยดีกว่านะ อืม ตอนนี้เราก็ kill สองตัว assist สิบสี่นะ โอเคจบเลยครับเรียบร้อยโหจบแบบสบายๆอ่ะ เออแล้วมันอึดอึดแล้วตีแรงด้วยนะครับ ผมว่าเซตนี้ โหดอยู่นะ โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ครับสกอร์ครับ kill สองตัวไม่ตายเลยนะ แล้วก็ assist สิบสี่นะครับ นี่ดู damage ที่เราทำไปนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ก็เป็น damage damage อันดับที่สองนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกัน bye อย่าลืมเป็นมานะว่าอยากให้เล่นตัวอะไร